โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม SALAPAO แคทเกม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Wizard นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มผลกัน โอเคนะครับได้ uncommon โอเค เอาเป็นผลได้เลย ผลได้ทั้งสองผลอะเสียงมันก็จะเบอร์เบอร์หน่อย เพราะถ่ายคลิปตอนเช้า โอเคนะครับ มันก็ทิ้งไว้กัน กินผลหนึ่งเข้าไป เพราะว่าผลมันซ้ำกันนะ ต้องออกเข้าใหม่ด้วย คือมันบั๊กเนี่ย ผมหันหน้าจอไม่ได้นะ มันบั๊ก โอ้โห นี่นะครับ คือผลได้นะ คือโคลนตัวเองออกมาได้ แล้วก็ท่าแซดนะครับ คือการปีนได้ ต้องออกเข้าใหม่ แบบนี้ก็จะไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นแมปเก่า ถ้าให้เป็นไปได้นะ อยากให้พัฒนาขึ้นไปอีกนะ แมปเนี้ย ถ้าตอนนี้ผมผมกำลังติดเลยนะ คือไม่ใช่ติดเพราะอะไรนะ ผมผมจะฟาร์มให้มันตันอะพอเจอแมปลูฟี่อะเมื่อไหร่นะ ผมก็จะฟาร์มให้ตันเลย อย่างเช่นคิงพีชหรือ Blox Fruits อะผมเจอแล้วเวลไม่ตันอะผมก็อึดอัดอะไม่รู้พูดว่ายังไงดี แบบนี้ผมก็จะฟาร์มให้มันตันให้หมดเลยนะ แล้วก็จะไปเล่นแมปเอ่ออะไรวะเอ่อโอเคนะครับ ผมก็จะมาบอกนะครับ เอ็น พี ซี ทุกตัวว่าขายอะไรบ้าง เอ็น พี ซี ตัวแรกนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาบอกสูตรฆ่าบอสสโมกนะ เดี๋ยวทำไมเลือดเหลือแค่นี้วะ เอ่อ ไปที่เกาะปากี้กันนะครับ ถ้าเลือดเหลือแค่นี้ คือไปให้พวกเอ่อตัวที่อยู่บนเกาะบากี้นะตีเรา เพื่อให้เลือดเพิ่มนะ เหมือนเป็นบั๊กอะดูนะ แล้วตัวอื่นก็ได้ถ้ามันตีเราไม่เข้านะ แล้ว ให้มันตีเนี่ยเลือดก็เพิ่ม โอเค เนี่ยมันมี บางจังหวะนะที่ เอ่อกด skill Z ไม่โดนอะแล้วผมก็ตกน้ำไป เนี่ย เนี่ย ต้องกลับไปใหม่เนี่ย โอ้โห ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็ ไปเกาะสโมกเลย แล้วก็ผมจะมาบอกวิธีเอ่อ ฆ่านะสโมกแบบง่ายๆนะ เอ่อ ผลที่ผมแนะนำก็คือผลได้นะ ได้มันดีไงนะเนี่ยดูเอา ไม่โดน โอเค เนี่ย เราให้สโมกไปติดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เราก็ตีไปเรื่อยๆพอมันฆ่าตัวกอบเราเสร็จเราก็ขึ้นมาด้านบน แล้วก็ รอนะ แล้วก็เสกตัวโคลนมาใหม่นะ เราดูเนี่ย แล้วก็เราก็ลงไป ตีเป็นไปเรื่อยๆแบบนี้ แบบเนี้ย ง่ายขึ้นนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะตายนะ โอเค เสกลงไปแล้วก็ ลงมาตี นี่นะใกล้ตายแล้ว โอเคนะ ก็ตีเสร็จไปที่เรียบร้อยนะ วันนี้ก็ <coughs> เสียง วันนี้ก็จะมาบอกจุดนะครับว่า เอ็น พี ซี ตัวนั้นนะมันขายอะไรบ้าง เดี๋ยวผมค่อยบอกวิธีฟาร์มนะครับ stat แล้วก็ เออเออ นั่นแหละ เอ่อในคลิปหน้านะ คลิปหน้ามันคงจะเป็นรถขับผ่านพอดี เออ คลิปหน้ามันจะเป็นเอ่อ ฮีโร่รีเจซี่นะครับ ค่อยเออมาบอกวิธีฟาร์มนะ นี่นะครับคือ จุดเกิดแรกนะ มันจะมีเอ่อที่ remove นะ Devil Fruit นะ แล้วก็ restart Devil Fruit ด้วย แล้วก็อันที่สองนะ คือ Sword Dealer นะครับ คือขายดาบนะ คาตานะกับ เอ่อ อะไรนะ ดาบของโจรสลัดปะแล้วก็จะมี quest นะครับ แล้วก็จุดต่อไปก็เอ่ออะไรนะ เอ่อ บาร์กี้ปะบาร์กี้หรือเปล่าวะอ๋อไม่สิ บาร์กี้หรือเปล่าวะนะน่าจะไม่ใช่ เกาะนี้ไม่มี เอ็น พี ซี ไปเกาะอูซบนะครับ ลืม เกาะอูซบนะครับ มันก็จะ เอ่อ เดี๋ยว ให้คุณนะครับมาตรงบ้านสองหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีซันจินะครับ ขายแคปโปะนะหนึ่งหมื่นเบลีนะ ตรงนี้เลย แล้วก็แว็กเล็กนะ แต่ละยังไม่มา แล้วก็แป๊บนะกระบองซาโบสองหมื่นเบลีเนี่ยถ้าทางที่ดีที่สุดนะครับ คือ ให้มาซื้อแป๊บเลยนะครับ มันโหดจริงเนี่ย damage อะ งั้นก็ ไป ที่เกาะเออ อะไรนะ เกาะตรงกลางอะ ผมเรียกว่าเกาะกลางแล้วกัน มัน ที่บอกให้ผมมาซื้อแกปโปะนะ ก็เพื่อกระโดดขึ้นมาตรงนี้นะ คือ ก่อนนี้นะมันไม่มีบันไดขึ้นนะ เนี่ย เราต้องใช้แกปโปะนะเพื่อขึ้นไปแบบเนี้ย เนี่ย ก็ให้คุณมาซื้อ ฮาคิเกาะนะครับหนึ่งแสนเบลีแล้วก็ สามร้อยเมลีนะก็ ฮาคิสังเกตนะครับหนึ่งแสนเบลีแล้วก็ สามร้อย stat defense นะ จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊าย